ป่าดิบชื้น ป่าดิบชื้นหรือป่าฝนเขตร้อนจัดเป็นป่าไม่ผลัดใบ เป็นป่าที่มีสีเขียวตลอดทั้งปี ต้นไม้จะไม่ผลัดใบในช่วงฤดูแล้ง เนื่องจากปริมาณน้ำฝนค่อนข้างมาก ต้นไม้จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องผลัดใบเพื่อลดการคายน้ำ ป่าชนิดนี้มักเรียกกันว่าป่าดงดิบ เป็นป่าที่อยู่ในเขตมรสุมพัดผ่านเกือบตลอดทั้งปี ขึ้นอยู่ตามที่ราบลุ่ม ที่ราบเชิงเขา ที่มีระดับความสูงตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง บางครั้งอาจพบสูงถึงระดับ สองร้อยห้าสิบ เมตร และมีปริมาณน้ำฝนไม่น้อยกว่า สองพัน มิลลิเมตรต่อปี พบมากทางภาคใต้แถบจังหวัดชายทะเล ภาคตะวันออก เช่น จังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด ทรัพยากรสัตว์ป่า สัตว์ป่าเลี้ยงลูกด้วยนมที่มีอยู่ในป่าดงดิบชื้นได้แก่ สมเสร็จ แรด กระโจงควาย กระโจงเล็ก แมวป่าหัวแบน ทรัพยากรป่าไม้ ลักษณะทั่วไปเป็นป่ารกทึบ ประกอบด้วยพันธุ์ไม้มากมายหลายร้อยชนิด ต้นไม้ชั้นบนส่วนใหญ่เป็นพันธุ์ไม้ในวงศ์ยางนา ซึ่งมีลำต้นสูงใหญ่ตั้งตรง ตั้งแต่ สามสิบถึงห้าสิบ เมตร ถัดมา ไม้ชั้นกลาง เป็นต้นไม้ขนาดกลางและเล็ก ได้แก่ สะตอ ยวน อินทนิล เป็นต้น ส่วนพืชชั้นล่างเป็นพืชล้มลุกต่างๆ เช่น หวาย ไผ่ เถาวัลย์ นอกจากนี้มักพบพืชอิงอาศัยจำพวกเฟิร์น และมอส และอาจพบเห็ดราชนิดต่างๆด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ